เบอร์เทพมงคลยินดีต้อนรับครับ ช่องของเราจะมีอตอนนี้มีทำอยู่ สาม ช่องนะครับ อ ของเราก็จะมี เกี่ยวกับ เบอร์มงคลนะครับซิมเบอร์มือถือ เบอร์มงคล แบงค์เลขมงคล แล้วก็ เหรียญนะครับ ช่องหลักของเราณตอนนี้ก็จะมี Facebook ธรรมดานะฮะจะเป็นเบอร์เทพมงคล ไลน์ ไอ ดี นะครับจะเป็น S I c h m e r s a l นะฮะ S C H M E R S A L YouTube ช่องหลักที่เกี่ยวกับเหรียญนะฮะ ก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอส ไอ ไทยแลนด์ คอย นะฮะ coin ที่แปลว่าเหรียญ ส่วนของช่องนี้ <coughs> ก็จะเป็น ยูทูบ ดอท คอม นะฮะ slash s i ตรงนี้เปลี่ยนจาก Thailand Coin เนี่ยเป็น เบอร์เทพนะครับ B E R L N W อีกช่องหนึ่งที่ทำสำรองไว้เผื่อว่า สองช่องนี้อาจจะมีปัญหาเพราะว่าบางที อาจจะมีการยืนยันตัวตนแล้วอาจจะไม่ผ่านหรือว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่เราทำผิดเงื่อนไข YouTube หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่ง ต้องต้องบอกก่อนว่าคือช่วงแรกเนี้ย เรา เราก็งูงูปลาปลาไปก่อน <laughs> ยัง ยังไม่ได้ตัดต่อวิดีโอนะครับด้นกันสดๆแบบนี้นะครับแต่ว่ายังเป็นคลิปอยู่ นะฮะยังยังไม่เคยไลฟ์สด อีกช่องหนึ่งที่ทำสำรองไว้ก็จะเป็น ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอส ไอ เทพมงคลนะฮะ L N W M O N G K O L ต่อกันนะฮะ ตรงนี้จะเป็นเทพมงคลนะ S I เทพมงคล วันนี้จะขอกล่าว ถึง เรื่อง เลือกชื่อช่องนะครับคือ YouTube ทำฟีเจอร์นี้ขึ้นมาเมื่อ จะเริ่มใช้ เดือนนี้ฮะส่วนใหญ่ก็จะประมาณกลางเดือนนี้เป็นหลักนะฮะ ถ้าจะพูดอีกสัก เดือนหรือสองเดือนข้างหน้าเรื่องนี้มันอาจจะเป็นเรื่องเรื่องเก่าไปแล้วนะฮะก็เลยขอขอพูดนะวันวันนี้ เพื่อใครบางคนที่เพิ่งเริ่ม เริ่มมาทำ ช่อง YouTube อาจจะยังไม่รู้นะฮะหรืออาจจะยังทำไม่เป็นนะครับ เมื่อเราเข้า ด้วยมือถือนะฮะ สมมติว่าเข้าหน้าช่องเรามาเป็นแบบนี้แหละการการเข้าหน้าช่องก็คือ ด้านขวามือบนเนี่ยมันก็จะเป็น โปรไฟล์ของเรานะโปรไฟล์โปรไฟล์ Google นะที่เราล็อกอินเข้าใช้ด้วยเครื่อง มือถือเครื่องนั้นๆนะ แล้วก็กดที่โปรไฟล์ของเรามันก็จะเป็นอันนี้ก็คือชื่อช่องเรานะ มันก็จะมีช่องของคุณอะไรเงี้ย ส่วนข้างล่างนี้ก็เป็นการตั้งค่าอะไรต่างๆเราก็เข้ามาที่ ช่องของคุณนะครับ มันก็จะเข้ามาเป็นแบบนี้นะฮะของของแต่ละเครื่องแต่ละบัญชีนะครับ มันก็จะมี ถ้าเราเคยมีลงวิดีโอไว้นะฮะ ส่วนหน้าแรกเนี่ยมันก็จะชงโชว์ Short นะฮะก็คือวิดีโอสั้นนะฮะ แล้วก็วิดีโอ ที่เราลงล่าสุดไว้นะครับ ในส่วนของวิดีโอก็คือทั้งหมดจะโชว์ทั้งหมดของวิดีโอที่เราลงไว้นะฮะ แล้วก็ชุมชนก็คือเป็น เป็นที่เราจะมาประกาศ หรือโพสต์ไว้สื่อสารกับ สมาชิกคนที่เข้ามาดูช่องหรือคนที่ติดตามเรานะครับ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับนะฮะอันนี้ก็จะอธิบายว่าเราเราทำ ช่องนี้ขึ้นมา เพื่ออะไรจุดประสงค์อะไรประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เรา ก็ ที่หน้าแรกนะฮะ การที่เราจะเปลี่ยนชื่อช่องนะครับ ก็ให้กดที่ตรงนี้นะรูป ปากกานะ ก็จะขึ้นหน้าตามาเป็นแบบนี้นะฮะเราจะ เปลี่ยน รูป หน้าปกนะฮะหรือเราจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ของเรานะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ชื่อช่องที่เป็นภาษาไทยนะครับที่ มันก็จะขึ้น ตรง หน้าปกช่องนะครับ ตัว handle ตัวนี้นะครับที่มันจะเพิ่งขึ้นมาสองอันนี้ นะครับจะเป็น handle แล้วเมื่อเราใส่ assign ตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็จะมาปรากฏตรงตรงหลังจาก ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช เนี่ยนะ ก็จะมาปรากฏตรงนี้นะ ซึ่ง ช่วงนี้เนี่ย การเปลี่ยนชื่อช่องเนี่ยเขาก็จะให้เราเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะเท่า เท่าเท่าที่เท่าที่ทราบนะจริงๆมันจะมีอาจจะมี เงื่อนไขหรืออะไรต่างๆอันนั้นไม่ไม่ขอลงลึกไปไปกว่านี้นะ เรา เราจะเปลี่ยน คือตัวเลขตรงนี้ ช่วงแรกเนี่ย มันจะเป็นชื่อสุ่มที่ YouTube เขาตั้งมาให้เราตั้งแต่แรกนะอาจจะเป็น ที่มันไม่ได้อ่าน ได้เป็นคำนะ อาจจะเป็นตัว อักษรปนตัวเลขอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เราจะเปลี่ยนตรงนี้เราก็กดมาที่รูปปากกาเนี่ยนะ แล้วตรงนี้เราก็ใส่ชื่อช่องที่เราเลือก ตั้งได้เลยนะครับ คือตรงนี้ถ้ามันไม่ซ้ำกับใครนะมันก็สามารถที่จะใช้ได้เลย ข้อดีก็คือ เรารู้ก่อนเราทำก่อนเรามีโอกาสเลือกเชื่อ ชื่อช่องได้นะ ซึ่งมันก็จะทำให้ เรา เราได้เปรียบคือมันก็จะเป็นการง่ายนะครับ ในการที่จะให้คนค้นหาเรา ได้ได้ง่ายนะครับอย่าง ของเราเนี่ยก็เราก็ตั้งเป็น ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอส ไอ Thailand Coin ที่แปลว่าเหรียญนะฮะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เผื่อว่าใครที่เพิ่งเข้ามาเล่น ใหม่ๆเพิ่งจะเริ่มหัดทำช่องนะฮะเรา อย่างที่บอกครับเราก็จะ โตไปด้วยกันตอนนี้ผมก็ยัง ไม่ ตัดต่อ ไม่เป็นนะฮะผมก็ลงคลิปคลิปไปที่อัดอย่างไรก็ ลงลงไปอย่างนั้นเลยนะครับอาจจะ ดู ไม่เรียบร้อยหน่อยหรือ มันไม่น่าดูเหมือน ช่อง <laughs> ที่มืออาชีพที่ก็ทำมานานๆนะฮะคือเราก็เพิ่งมาทำตรงนี้ ส่วนวัตถุประสงค์ของช่องเรานะฮะ คือหนึ่งผมเพิ่งเริ่มทำยังพูดไม่ไม่เก่งนะฮะ <coughs> แต่ว่าช่องของเราเนี่ยจะจะเน้นที่ความกระชับ ตรงไปตรงมานะฮะไม่ ไม่ได้มีน้ำท่วมทุ่งหรืออะไรประมาณนั้นนะฮะก็ ของเราจะเน้น ที่วิธีการ how to นะครับอย่างเช่น ถ้าเบอร์ ถ้าช่องนี้เนี่ยก็คือ ถ้าสมาชิกจะดู ว่าเรามีขายอะไรบ้างนะฮะก็กดดูที่ชุมชนนะในใน ในส่วนของชุมชนของแต่ละช่องนะครับอย่างสมมติว่าอันนี้ เป็นช่องช่องของรวยด้วยเหรียญนะฮะก็จะเป็น ตามนี้นะฮะให้กดที่ชุมชนนะครับ ของช่องไหนถ้าเกี่ยวกับเหรียญเราก็จะเอา ที่เกี่ยวเกี่ยวข้องกับเหรียญมาลงไว้นะฮะว่าเรามี รายการไหนที่เอามาขายบ้างนะฮะส่วนที่รายการที่รับซื้อเนี่ยเราก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ช่องของเราก็จะเน้น วิธีการนะฮะเราจะไม่ได้ เน้น ของแปลกที่มัน หายากๆนั่ง ดูคลิปหรือดูไลฟ์เป็นชั่วโมงก็ คุณก็อาจจะไม่มีโอกาสที่จะหา เหรียญแปลกๆที่ เขาเอามาไลฟ์ ตามหานั้นเอามาขายให้เขาได้เลยนะครับ ถ้าคุณมีเวลา เหลือเฟือ มีเวลานั่งดูไลฟ์ได้เป็นชั่วโมง เพื่อความบันเทิงอะไรนั้นก็เรื่องของคุณนะฮะมันก็ไม่ไม่ได้อะไร คืออย่างของเราเนี่ยเราก็บอกตรงๆว่าคุณไม่จำเป็นต้องมา กดแชร์กดไลค์ให้เราละฮะคือ ของเรา เราในระหว่างคลิปหรืออะไรเนี่ยเราจะไม่ได้ คุณจะต้องกดแชร์กดไลค์ให้เราอะไรประมาณนั้นนะคือคุณนึก นึกชอบคุณก็กดติดตาม ช่องของเราไว้นะฮะคือเราถ้ามีเวลา เราก็จะมาลง คลิปไว้แต่คลิปของเราเนี่ยส่วนใหญ่ เราจะพยายามสอดแทรก ความรู้นะฮะแล้ว โดยเฉพาะอย่างที่ยิ่ง how to นะครับ ก็คือวิธีการที่จะ ทำมาหา หาเงินได้จาก จากธรรมดาเนี่ยซึ่งซึ่งช่อง ทั่วๆไปเขา เขาไม่ได้บอกให้ วิธีการนะฮะว่า คุณจะทำเงินได้ยังไงนะครับของเราจะ ชี้ช่องนะครับใน ในการที่จะทำเงินได้ที่คุณทำได้จริงนะครับ คุณไม่ต้อง มโนแต่ว่าการทำเงินได้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะทำได้ ซื้อ เหรียญหา เหรียญธรรมดามาขายราคาเวอร์ๆอย่างนั้น ซึ่งคุณก็ต้องคิดถึงหลักความจริงนะฮะ อันไหนที่มัน หาได้ง่ายๆ มันก็จะมีราคาไม่มากนะครับ แต่มันมันสามารถทำเงินได้นะครับ ไอ ของที่มันแปลกมันหา ยากๆใช่มันมันก็ราคาสูง แต่ นึกถึงหลักความจริงคุณ ถ้าคุณไม่ได้ มีเหรียญหรือมีแบงค์อย่างนั้นผ่านมือคุณ เป็นร้อยเป็นพัน เหรียญเป็นหมื่นเหรียญต่อวัน โอกาสที่คุณจะหาเจอไอ้สิ่งที่มันแปลกๆพิสดารเนี่ย มันจะมีมากไหมคุณคุณก็ต้องคำนึงถึงตรงนี้นะครับ แต่ของเรา วิธีการของเรานะครับที่เราจะ ทยอยบอกให้เนี่ยเรา จะเน้นที่คุณสามารถที่จะเอาไปต่อยอด ทำเงินได้จริงนะครับ คือช่องไหนที่ลง ลงรับซื้อแล้ว แต่คุณ ติดต่อ ช่องนั้นเพื่อจะเอาไปขายไม่ได้สักทีอะไรอย่างเงี้ย ช่องของเรานะเรามีตัวตนจริงเรา คุณ วิธีการที่เราแนะนำให้คุณ หาให้คุณเก็บเนี่ย คุณสามารถที่จะมาขายให้เราได้จริงๆนะครับลองลอง ไล่ดูวิดีโอที่เราเราลงไว้นะครับ เพราะว่าเรา <coughs> เราจะเน้นวิธีการ how to เนี่ยให้ให้คุณทำได้จริงๆนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้เศรษฐกิจมัน มันแย่อย่าง มากๆกันทั่วหน้าเนี่ย ซึ่ง ถ้าเรา มองหรือมีมุมมองที่ มัน กว้างไกลกว่าคนปกติเราก็จะอยู่รอดนะครับ คุณสังเกตไหมเหมือน ผมจะพยายามอธิบายให้คุณเห็นว่า ทำไมผมจึงบอกให้คุณไปแลกเหรียญมารับมา มาคัดแยก คือถ้ามันยังไม่มากพอเนี่ยคุณก็เก็บไว้อย่างน้อยคุณไม่ คุณไม่เจ็บตัวคุณไม่ขาดทุน แต่ถ้าเกิดคุณเลือกวิธีการที่จะไป ไปซื้อเหรียญแปลกๆหรือไอ้ที่เป็นกระแสเนี่ยอย่างน้อยคุณจ่ายมากกว่าหน้าเหรียญนะ แล้วโอกาสที่คุณจะขายได้นั่นมีหรือไม่มีไม่ไม่รู้เพราะว่า คนที่ คร่ำวอดหรือคนที่เขาทำมานานเขาก็มีช่องทางระบายของได้อยู่แล้วแต่เหมือนเราซื้อหุ้นเราเป็นแมงเม่าที่เข้ามา มาซื้อส่วนใหญ่เราจะเป็นเหยื่อนะครับผมจะบอกให้ว่า วิธีการของของผมเนี่ยเหมือนการ คัดแยกเหมือน เขาเรียกอะไร เหมือนร้านรับซื้อของเก่าที่เขาเอามาคัดแยกเขา ซื้อ จากของ ทั่วๆไปซื้อมาแบบเหมาๆนะแล้วเขาเอามาคัดแยกมันจะได้ราคามากกว่า เราก็ทำในลักษณะคล้ายๆกันนะฮะแต่ว่าของเราจะมี คอนเซปต์หรือขั้นตอนเนี่ย ที่ ละเอียด มากมายไป กว่านะฮะคือลองลองติดตาม เราแล้วเราจะบอกให้ว่าเราทำยังไงนะครับคือเหมือน เหมือนอย่างเหรียญเนี่ยที่ผมบอกว่า ช่วงแรกๆเนี่ยให้เราไปแลกเหรียญมาแล้วเรามาคัดนะครับแล้ว เมื่อเราชินนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะ อาจจะเสียเวลามากหน่อยแต่เมื่อ เมื่อเรา ทำเยอะๆเนี่ยมันมีความชำนาญมีประสบการณ์ เราก็ ศึกษาเพิ่มเติมจากกลุ่มซื้อขายหรืออะไรอย่างเงี้ย คือ ผมสอนให้คุณเก็บสะสมไว้แยกตามปีพศไว้นะฮะ คือ ในบรรดาสมมติว่าหลายๆพศเนี่ย ช่องเราซื้อแบบซื้อเหมานะเราจะตีถัวเพราะว่าคือแต่ละวันเนี่ยมันมี คนที่มาเสนอขายให้เรา หลากหลายนะเรา เราซื้อเหมานะครับแล้วเรามาคัดแยกเอา คุณคัดแยกไว้ตามพศแล้วเนี่ยถ้าบังเอิญบางช่วงคุณไปเจอว่าเขา ค้นหากันปีนั้นปีนี้ราคาดีอะไรเงี้ยคุณก็เอากองนั้นของพศนั้นไปขายช่องอื่นได้ที่เขารับซื้อที่มันให้ราคาสูงกว่าเรานะครับ อันนี้คือเข้าใจนะฮะเพราะว่า แต่ละช่องแต่ละอะไรเขาก็มี เขาเรียกอะไร มีข้อกำหนดหรือ กฎเกณฑ์ตามหาแตกต่างกันนะฮะซึ่ง บางช่องเขาก็จะรับซื้อเฉพาะ บางปีพศบางแบบบางอย่างเท่านั้นเองนะครับแต่ของเราเนี่ยคือเรา เรารับซื้อเกือบทั้งหมดนะครับแต่ว่าราคาของเราอาจจะไม่ได้ ไม่ได้สูง เวอร์จนเกินไปนะคุณก็ลอง ศึกษา จากคลิปที่เราลงไว้นะแต่ สิ่งหนึ่งที่เรายืนยันได้ว่า เรามีตัวตนจริงเรา มาชี้ช่องให้คุณ ทำนะฮะแทนที่คุณจะ ไม่มี จุดหมายปลายทางที่แน่นอน เอ่อ เอ่อช่องนั้น ประกาศให้คุณหาเหรียญแบบนี้นะ คุณก็ไปหามาเถอะครับคุณบางทีคุณดูช่องดูคลิปยังไม่ทันจะจบเลยคุณดูแต่หน้าปกโอ้โหเหรียญนี้ราคา ห้าพัน อันนี้ราคา สองหมื่น อะไรประมาณนั้นแต่คุณไม่ได้ดูเนื้อหา เลยคือ แต่ละช่องบางคนเขาก็มี วิธีการที่แยบคายที่จะดึงเวลาให้ คลิปมีความยาวนานๆเขา คือคุณจะได้ดูกับเขานานๆเพื่อมันประโยชน์ อันนะอันนั้นก็เป็นการค้าผมไม่ได้ไป ไปว่า หรือพาดพิงนะครับแต่ คุณดูไปสักระยะหนึ่งคุณก็จับทางของเขาเองได้ ถ้าคุณมี มีเวลาเหลือเฟือคุณ ทำงานประจำอยู่คุณทำงานประจำเสร็จแล้วคุณมันมีเวลานั่งดูคลิปยาวๆนั้นก็เรื่องของคุณนะครับแต่ว่าถ้าคุณมาดูช่องของ ของเราแล้วเนี่ย เราจะชี้ช่องให้ว่าทำทำยังไงคุณ จึงจะทำเงินได้จาก การเก็บการสะสมนะคือเมื่อคุณสะสมได้ เยอะๆเนี่ย คุณไม่รู้จะไปขายที่ไหนเนี่ยคุณเอามาขายเราแต่อย่างน้อยคุณเก็บสะสมไว้แล้วนะคุณ คุณจะมีความ รักแล้วก็ มันเถอะมันสามารถทำเงินให้คุณได้จริงๆนะครับผมยกตัวอย่างเหมือน เหมือนเหรียญบางปสเนี่ย จากที่เขาซื้อมา ถุง ถุงละ หนึ่งพันเนี่ยณวันนี้บางถุงนะครับ ราคาเกือบ สองหมื่น ช่วงเวลา ตั้งแต่ผลิตเหรียญ สองสีขึ้นมาเนี่ยนะตั้งแต่ปีสาม สามหนึ่งเนี่ยจนถึงปีนี้คืออายุเท่าไหร่ ประมาณสาม สามสิบสี่ปีเอง แต่มันจะมี เหรียญบางอันที่ ทำเงินให้ได้ตั้งเกือบ ยี่สิบเท่า คุณไปฝากเงินธนาคารนะครับ มันเป็นไปเป็นได้ไหมว่าในช่วงระยะไม่การไม่เกิน สี่สิบปีเนี่ยได้ ได้เงินเพิ่มมา ตั้งยี่สิบเท่า นะครับเพราะฉะนั้น บาถ้าเมื่อไหร่เราอาจจะโชคดีนะครับเราเก็บสะสมไว้ มูลค่าของ เหรียญ นั้นๆอาจจะมีมูลค่าขึ้น ไม่รู้กี่กี่เท่าตัวก็ได้นะเหมือนอย่างเหรียญครุฑเนี่ย เหรียญบาท ครุฑเนี่ยจาก ประมาณสักปีเท่าไหร่ล่ะหนึ่ง หนึ่งเจ็ดอะไรประมาณนี้นะ จากราคาหน้าเหรียญที่หนึ่ง หนึ่งบาทใช่ไหมณวันนี้ซื้อขายต่ำสุดก็ประมาณยี่สิบบาทนะครับ ก็ก็เนี่ยฮะยี่สิบเท่านะครับช่วงเวลาประมาณช่วงเวลาประมาณกี่ปีเองห้าสิบปีนะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้นะครับโอเคเท่านี้วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ